สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ากินข้าวเที่ยงแล้วกันจ้ะพี่น้อง นี่ไส้กรอกอีสานซื้อมาแต่ตอนไปสวีเดนพี่น้อง <coughs> ลวกผัก หน่อไม้ฝรั่งพี่น้องหน่อน้อยหน่อย แค่วพริกป่นแล้วก็มีขิงนำกินกับไส้กรอกจ้ะ ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้องจกมาวางไว้ล่ะ ห่อน <laughs> มาจ้ะแซ่บๆนำกัน ขิงอ่อน หน่อไม้ฝรั่งก็น้อยหน่อย มากินแจ่วพริกป่นพี่น้อง แจ่วพริกป่นเปรี้ยวๆ จ้ะ กินง่ายๆจ้ะ บ้านๆ หอม ทอดเอาจ้ะ อากาศมื้อนี้บ่ดี แต่ว่าณเวลานี้ตอนนี้ดีนี่ แดดเริ่มออกมื้อเช้าฝนตกพี่น้อง เพิ่งสิ เริ่มมีแดดออก ไปสวีเดนยามใดซื้อมาตลอดพี่น้อง มักกิน เปรี้ยวกำลังดี แบบแซ่บ ถ้าเราคิดอยากอิหยังมันสิแซ่บโลดเนาะพี่น้อง FC เป็นคือยายโดนัทบ่ ได้เริ่มจ้าขึ้นจ้าขึ้น ง่ายแน่นิดนึง หวานพี่น้อง เจียว <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ <coughs> พริกขึ้นสมอง แพ็คหนึ่งสิมีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า มีอยู่ประมาณ สี่พวงแบบนี้ พวงหนึ่งสิมีอยู่ห้า ก้อนน้อยๆ ประมาณ ร้อยเท่าใดเนี่ย 100กว่านี่แหละจะจำกว่าบ่ได้100กว่าโคนน่ะ แพง บ่ถึงโลเลยจ้ะห้าพวง แล้วเขาเฮ็ดเป็นแพ็ค เขาก็สั่งมาจากเมืองไทยเหมือนกัน มาขายเอากำไร ขายกำไรก็ <coughs> เอาหลายครับ คนไทยคือกัน อ๋อบ่แม่นคนไทยลืมจ้ะ คนเวียดนาม คนเอเชียคือกัน ช่วงนี้ท้องอืดดี จริงๆอะไรกัน ท้องไม่ค่อยดีพี่น้อง โหอยู่เด้ มาบ้านกินตำส้ม ตำมัน ผลไม้ ข้างนอกเว้ยนี่ล่ะ คืออยากกินเนี่ย ใส่พริก3หน่วยนึงโอ้เจ็บท้องว่าซั่นแสบท้องว่าซั่น จนได้กินนม นมจืด แก้วบักไง ตามด้วย ข้าวน้ำขาว เป็นกระเพาะจ้ะพี่น้อง กินเผ็ดสะสม กระเพาะมันกรดไหลย้อน หวานดี หน่อไม้ฝรั่ง หน่อน้อยแต่ว่าหวานดี ทางไงก็มี ไปแล้วพี่น้อง อิ่มละ แล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดการตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคำติชม ยินดีต้อนรับหมดทุกผู้ทุกคนทั่วโลกพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามคุณยายโดนัทเนาะจ้ะ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ยินดีต้อนรับทุกคนจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า